ผ่านมาแล้วกว่า1สัปดาห์สถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครน สภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นในหลายเมืองสำคัญ หลังกองทัพรัสเซียปรับแผนโจมตีทางอากาศโดยขีปนาวุธและอาวุธหนักเพิ่มมากยิ่งขึ้น ถือเป็นการแก้เกมหลังรถถังและยานเกราะของรัสเซียเสียหายอย่างหนัก ล่าสุดสหรัฐเตรียมส่งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน Stinger ไปยังยูเครน ซึ่งสามารถนำไปใช้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซียได้ ป้องกันการปฏิบัติการทางอากาศยาน พร้อมทั้งกองกำลังนาโต้ต่างเข้ามาสมทบเพิ่มเติม ทั้งในโรมาเนียและโปแลนด์ ทั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่รัสเซียออกมายอมรับ
498 российских военнослужащих.
ว่าสูญเสียกำลังพลเกือบ 500 นาย หลังทางการยูเครนออกมาระบุมีทหารรัสเซียเกือบ 9,000 นายเสียชีวิต อย่างไรก็ตาม สหรัฐประกาศเลื่อนการทดสอบยิงขีปนาวุธหวั่นเข้าใจผิดหลังรัสเซียยกระดับความพร้อมของนิวเคลียร์ ส่วนการต่อสู้ทางการทูตเหล่าชาติสมาชิก UN ได้พร้อมใจกันลงมติประณามรัสเซีย และให้รัสเซียถอนทหารออกจากยูเครนในทันที รวมถึงไทยที่ลงมติตามเสียงส่วนใหญ่ของประชาคมโลกด้วย ประเด็นทั้งหมดนี้เป็นอย่างไร วันนี้เรามาติดตามกันครับ นี่คือสมรภูมิป้องกันแนวปะทะของกองกำลังป้องกันดินแดนของยูเครน ปรับเปลี่ยนกรุงเคียฟ เมืองหลวงของยูเครน เป็นป้อมปราการ เต็มไปด้วยบังเกอร์ ป้องกันการรุกรานของกองทัพรัสเซีย หลังทางการแจกคู่มือการต่อสู้ การทำระเบิดเพลิง และการแสดงจุดอ่อนของรถถัง เพื่อเตรียมประจันบาน เผชิญหน้ากับเหล่ายานเกราะของกองทัพรัสเซีย หลังผู้นำยูเครนออกมาประกาศให้ประชาชนจับอาวุธลุกขึ้นสู้ พร้อมเปิดรับนักรบต่างชาติอาสาสมัครเข้ามาร่วมสู้รบ โดยมีอาสาสมัครจากต่างชาติมากกว่า 2,000 คน ที่ประสานเข้ามาร่วมรบตามยุทธวิธีกองโจรของกองทัพยูเครน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งยุทธวิธีเปิดทางให้เหล่าอดีตนักรบพิเศษจากชาติตะวันตก เข้าร่วมสู้รบกับรัสเซีย ถือเป็นการชิงไหวชิงพริบในสถานการณ์ที่ยูเครนยังไม่สามารถเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ได้ และสถานการณ์ในยูเครนพร้อมเปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาที ขณะที่กองทัพรัสเซียปฏิบัติการยึดเมืองทางตอนใต้ได้เพิ่มมาอย่างต่อเนื่อง หลังเข้าควบคุมใจกลางเมืองเคอร์ซอนทางภาคใต้ของยูเครน เป้าหมายต่อไปคือเมืองท่าโอเดสซาใกล้กับไครเมีย และเมืองมาริโอโปทางตะวันออกของยูเครน เพื่อยึดเมืองท่าเรือทั้งหมดของยูเครน ทั้งในทะเลดำและทะเลอาซอฟ ขณะเดียวกัน สมรภูมิที่เป็นเป้าหมายรองจากกรุงเคียฟคือเมืองคาคีฟกองทัพรัสเซียส่งหน่วยพลร่มเข้าไปในพื้นที่เพื่อหวังยึดเมืองแห่งนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด นอกจากนี้รัสเซียปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอย่างหนักในเมืองคาคีฟและมีการออกมากล่าวอ้างจากยูเครนว่าเมืองคาคีฟถูกระเบิดแบบ cluster bomb และระเบิดสุญญากาศซึ่งถือเป็นอาวุธทำลายล้างชนิดที่ใครอยู่ใกล้บริเวณที่ระเบิดชนิดนี้ถูกยิงลงไปจะไม่สามารถมีชีวิตรอดได้เพราะจะกระจายแตกบนอากาศรัศมีทำลายล้างเป็นวงกว้าง ขณะที่จุดไข่แดงคือกรุงเคียฟโดยเฉพาะทำเนียบรัฐบาลที่เวลานี้กลายเป็นศูนย์บัญชาการรบของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ผู้นำยูเครนใช้เป็นจุดแถลงผ่านคลิปวิดีโอฟ้องและปลุกชาวโลกให้หันมาช่วยยูเครนท่ามกลางหน่วยรักษาความปลอดภัยรายล้อมไปด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษอาวุธครบมือหลังมีกระแสข่าวว่าหนึ่งในแผนลับของกองทัพรัสเซีย คือส่งชุดปฏิบัติการพิเศษแทรกซึมเข้ามาในกรุงเคียฟซึ่งขณะนี้สามารถเข้ามาได้แล้ว โดยเป้าหมายอันดับหนึ่งคือผู้นำยูเครนตามแผนปฏิบัติการล้มรัฐบาลนอกจากนี้มีรายงานว่าวิกเตอร์ ยานูโควิชอดีตประธานาธิบดียูเครนเมื่อปี 2557 ที่ต้องลงตำแหน่งหลังถูกผู้ชุมนุมขับไล่และมีการเปลี่ยนรัฐบาลยูเครน เวลานี้เขาได้อยู่ที่กรุงมินเมืองหลวงของเบลารุสเพื่อเตรียมรับภารกิจพิเศษจากรัสเซีย โดยคาดการณ์ว่ารัฐบาลเครมลินจะตั้งยานูโควิชเป็นประธานาธิบดียูเครนอีกครั้งแทนที่เซเลนสกี้ประธานาธิบดีคนปัจจุบันหากผลการเจรจาห้ามยูเครนเข้านาโต้ไม่เป็นผล ขณะที่กระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกมายืนยันครั้งแรกว่าสูญเสียกำลังพลเกือบ 498 นาย และมีทหารได้รับบาดเจ็บสะสมเกือบ 1,600 นาย นับตั้งแต่เริ่มปฏิบัติการในยูเครน ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมของรัสเซียประเมินความสูญเสียของกองทัพยูเครนและกองกำลังนักรบอาสาว่าสูญเสียทหารไปอย่างน้อย 2,870 นาย และมีทหารได้รับบาดเจ็บสะสมอย่างน้อย 3,700 นาย นอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังควบคุมทหารยูเครนไว้เป็นเชลยได้อย่างน้อย 572 นาย ทั้งนี้กองทัพรัสเซียยืนยันว่าปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ใช้เฉพาะทหารอาชีพเท่านั้นไม่มีทหารเกณฑ์ตามที่สื่อตะวันตกกล่าวอ้างและปฏิเสธข้อมูลที่ระบุว่ากองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลมหาศาลมากกว่า 9,000 นายตามที่ผู้นำยูเครนออกมาระบุ ขณะที่นายเซอร์เกย์ ซอยกูรัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียประกาศปฏิบัติการทางทหารในยูเครนจะดำเนินการต่อเนื่องจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายสำคัญในการปกป้องรัสเซียจากภัยคุกคามทางทหารของชาติตะวันตก ทั้งนี้นายเซอร์เกย์ ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซีย ได้ออกมาเตือนเสียงดังๆว่า หากสงครามโลกครั้งที่ 3 เกิดขึ้น มันจะเกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์และจะเป็นสงครามทำลายล้าง ทั้งนี้รัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครน เรียกว่าเป็นปฏิบัติการพิเศษทางทหาร และจะเผชิญหน้ากับอันตรายอย่างแท้จริง หากว่าเคียฟมีอาวุธนิวเคลียร์ไว้ในครอบครอง และมอสโกไม่สามารถยอมรับได้หากประเทศยุโรปบางชาติ ถูกใช้เป็นฐานที่ตั้งอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐ ซึ่งเวลานี้มีอย่างน้อย 6 ฐานทัพในนาโต้ที่มีอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐประจำการอยู่ ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมของสหรัฐประกาศเลื่อนกำหนดการทดสอบยิงขีปนาวุธข้ามทวีป หรือ ICBM Minuteman 3 ซึ่งเดิมมีกำหนดการทดสอบภายในสัปดาห์นี้ เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด หรือการตีความไปในทางที่ผิด ท่ามกลางบรรยากาศความตึงเครียด หลังรัสเซียเปิดฉากโจมตียูเครน โดยเฉพาะเวลานี้รัสเซียมีคำสั่งให้กองกำลังอาวุธนิวเคลียร์พร้อมขั้นสูงสุด อย่างไรก็ตาม ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐ อนุมัติจัดส่งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน Stinger ไปยังยูเครนเพิ่มเติม เพื่อนำไปใช้ในการยิงเฮลิคอปเตอร์ของรัสเซีย ขีปนาวุธดังกล่าวสามารถโจมตีเป้าหมายผ่านอินฟราเรดซึ่งจะสามารถช่วยเหลือยูเครนจากเฮลิคอปเตอร์ที่ติดอาวุธของรัสเซียได้ ขณะที่กองกำลังฝรั่งเศสพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์เดินทางมาถึงโรมาเนีย ตามคำสัญญาที่ประธานาธิบดีเอมานูเอลมาคง ระบุจะส่งทหารเข้าช่วยเหลือภารกิจของนาโต้และเป็นการเตรียมความพร้อมของกองกำลังนาโต้ทั้งหมดในภารกิจตอบโต้เร็ว ด้านอิตาลีส่งเครื่องบินรบอีก 4 ลำเข้ามาเสริมในโรมาเนีย พร้อมเคลื่อนกำลังพล 3,400 นาย เข้ามาสนับสนุนปฏิบัติการของนาโต้ในการควบคุมวิกฤตในยูเครน นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีโอลาฟโชแห่งเยอรมนี วางแผนที่จะส่งระเบิดต่อต้านทำลายรถถังอีก 1,000 ลูกให้กับยูเครน และขีปนาวุธ Stinger อีก 500 ลูก เช่นเดียวกับนอร์เวย์ สวีเดน และฟินแลนด์ ที่ยังได้ตกลงส่งอาวุธให้กับยูเครนด้วย ทั้งนี้ก่อนหน้านี้รัสเซียได้มีการออกมาเตือนสวีเดนและฟินแลนด์อาจจะเจอการตอบโต้อย่างหนักทั้งทางทหารและทางการเมือง หากเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้
Let each of us, if you're able to stand, stand and send an unmistakable signal to the world.
นี่คือภาพก่อนการแถลงนโยบายประจำปีของผู้นำสหรัฐ ต่อสภาคองเกรส โดยขอให้ทุกคนลุกขึ้นปรบมือให้กับเอกอัครราชทูตยูเครน ประจำสหรัฐ และเป็นการส่งสัญญาณไปถึงประเทศยูเครน ก่อนที่ผู้นำสหรัฐจะกล่าวประณามผู้นำรัสเซียที่ใช้กำลังลุกรานยูเครน และชี้ว่าเป็นความผิดพลาดของผู้นำรัสเซียที่คิดว่าไม่มีการตอบโต้จากชาติตะวันตก นอกจากนี้เวทีการทูตใหญ่ที่สุดในโลกอย่างองค์การสหประชาชาติ จัดการประชุมวาระพิเศษขอมติจากชาติสมาชิกทั้ง 193 ประเทศ มีมติเรียกร้องให้รัสเซียถอนกำลังทหารออกจากยูเครนโดยทันที ซึ่งมติดังกล่าวได้รับการสนับสนุนจากชาติสมาชิก 141 ประเทศ ขณะที่ 35 ประเทศงดออกเสียง ซึ่งรวมถึงจีน อินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ แอฟริกา และเวียดนาม ส่วน 5 ชาติซึ่งได้แก่รัสเซีย เบลารุส ซีเรีย เกาหลีเหนือ และเอริเทรีย ลงคะแนนเสียงคัดค้าน ส่วนไทยเรียกร้องให้รัสเซียหยุดลุกรานยูเครน โดยเน้นย้ำว่าทางออกของวิกฤตการณ์คือการเจรจาของทั้งสองฝ่าย อย่างไรก็ตาม มติดังกล่าวไม่มีผลทางกฎหมาย แต่เป็นการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ของประชาคมโลก ท่ามกลางความพยายามโดดเดี่ยวรัสเซียในทุกเวที และในทุกมิติ ทั้งเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม อีกฟากฝั่งศาลอาญาระหว่างประเทศ หรือ ICC ทำหน้าที่พิจารณาคดีความอาชญากรรมสงคราม และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติ ได้เริ่มต้นการสอบสวนถึงความเป็นไปได้ ของการก่ออาชญากรรมสงครามโดยรัสเซีย ในการรุกรานยูเครนแล้ว โดยคาริมคาน หัวหน้าอัยการ ICC ระบุว่า ตรวจสอบสถานการณ์เบื้องต้นในยูเครน พบมีพื้นฐานมีเหตุมีผล ที่เชื่อได้ว่ามีการก่ออาชญากรรม ภายใต้ขอบเขตอำนาจศาลที่เกิดขึ้น ซึ่งบริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ ระบุว่าขณะนี้มี 38 ประเทศที่ได้ร่วมยื่นฟ้องต่อ ICC ถึงการกระทำของรัสเซีย ภายใต้การสั่งการของปูติน เป็นอาชญากรรมสงคราม ทั้งนี้ศาลโลกตั้งอยู่ในกรุงเฮก ประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสมาชิกชาตินาโต นี่คือสถานการณ์การสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครน ที่เดิมพันด้วยสมรภูมิที่รัสเซียแพ้ไม่ได้ และเตรียมปฏิบัติการใหญ่ในกรุงเคียฟ แต่ประชาคมโลกกำลังเริ่มมาตรการโดดเดี่ยวรัสเซีย ท่ามกลางความหวั่นวิตกของสงครามที่ยืดเยื้อ เพราะแม้สุดท้ายรัสเซียจะได้รับชัยชนะ แต่การรักษาชัยชนะให้เป็นที่ยอมรับ เป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่า ที่สำคัญ สงครามกองโจรเต็มรูปแบบ อาจกำลังจะเกิดขึ้นในยูเครน หากรัสเซียล้มรัฐบาลปัจจุบัน แม้จะไม่ได้ยึดครอง ภายใต้รัฐบาลนอมินี